สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาข้ามแดน <laughs> สวิสฝรั่งเศสพี่น้อง เอานี่เข้าไปในประเทศสวิสข้างหลังมาดามแจ๋วเป็นประเทศฝรั่งเศสพี่น้องมื้อนี้พามาเลาะเด้อค่ะเด้ออุ้ย รถกระได อันนี้ค่ะ ข้ามเข้ามาแล้วนะคะ ถนนแตกต่างกันหลายพี่น้อง ถ้าผุนเป็นคูขาถ้าปีโอ้ยเบิ่ง อย่างดีเลยค่ะถนน สวยงามค่ะวันนี้สิพาไปเลาะพี่น้องนำมาจ้ะ หมองเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเขาเจ้าพี่น้องเบิ่ง ตีนเขาเด้อค่ะพี่น้อง งัวดำพี่น้องงัวดำ
Là, ça c'est le sentier. Tu vois, d'abord il y a tout. Il y a des restos, des commerces et tout.
พี่น้องมื้อนี้พามาเลาะเด้อค่ะขับรถเลาะค่ะมื้อนี้มาทางวาเลชูเนาะอันนี้เป็นเมืองชื่อเมืองซองเชียเนาะอยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เด้อพี่น้องเด้อแถวนี้เขาเจ้าก็สิมีโรงงานนาฬิกาดังๆล่ะพี่น้องหลายอันยี่ห้อหลายอันหลายบริษัทเนาะเออก็อยู่ติดกับแดนฝรั่งเศสพี่น้องมื้อนี้พามาเลาะนำกัน เอาตามมาจ้ะค่ะพี่น้องฝั่งนี้เขาเจ้าก็สิมีโรงงานนาฬิกาหลายๆ บริษัทหลายๆอันยี่ห้อดังๆนาฬิกาสวิสเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นบ้านเรือนคนสวิสฝั่งนี้พี่น้อง นี่ก็ตั้งอยู่ริมทะเลสาบ ลักเดชูเนาะพี่น้องงามงามเด้แต่เบิ่งคือหยังนี่เป็นตาอยู่ค่ะ บ้านส่งหงหอเขาเจ้าพาพี่น้องมาเบิ่ง ค่ะ เอามาหอดแล้วเฮาสิพาไปย่างเบิ่งพี่น้องบรรยากาศ บรรยากาศดีดีพี่น้อง
Non, mais je voulais te parler. Tu veux boire un verre?
อ่าฮะ
Hein?
Ça c'est récent. ทักทายอยู่ริมทะเลสาบพี่น้องลักเดอชูเด้อค่ะ เป็นทะเลสาบน้อยๆของประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะพี่น้องก็อยู่ชายแดนติดต่อกันล่ะกับประเทศ ฝรั่งเศสเนาะค่ะ เมืองจงเซียพี่น้องจงเซียนี่ก็สิ มีโรงงานนาฬิกาดังๆ หลายๆยี่ห้อที่ดังๆ นาฬิกาสวิสดังๆ พี่น้องเนาะ หลายๆที่เลย เอา <laughs> อันลูกข่อยย่าน ลูกข่อยย่านพี่น้องบ่กล้าลงมา ลูกข่อยย่านอัน ย่านอีหยังก็ย่านทะเลสาบ <laughs> นางเห็นอัน
C'est rien.
น้ำกระเพื่อม เออย่านว่าซั่นว่าโอ้ยเห็นบ่ ลูกข่อยสร้างย่านย่านนกย่านอันนี้ เบิ่งนกพี่น้อง งามๆย่านนกย่านทะเลสาบเพราะว่านางบ่เคยเห็นทะเลสาบน้ำหนองใหญ่ๆพี่น้อง นางเคยเห็นแต่น้อยๆเนาะ เห็นแต่หนองน้ำน้อยๆน้ำใสงามพี่น้องบรรยากาศดีดีไปย่างเบิ่งนำกันจ้ะพี่น้องเฮาก็มาย่างนำกันค่ะพี่น้องสะท้อนแสงจักหน่อยเด้อแต่ว่าอยากเอาบรรยากาศงามๆมาฝากพี่ตอนน้องเนาะ ทะเลสาบสวยๆพี่น้องประเทศสวิสสิบ่มีทะเล ทะเลอีหลีเนาะสิมีส่วนมากกะนี่แหละเป็นทะเลสาบหลายๆทะเลสาบที่ดังๆที่พี่น้องฮู้จักดีก็แถวเจนีวาก็มีเนาะเป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดเนาะ อันนี้ก็เป็น ทะเลสาบน้อยๆค่ะ แต่ว่าก็สวยงามอีหลีพี่น้องเงียบสงบประเทศสวิตเซอร์แลนด์พี่น้อง มื้อนี้มาดามแจ๋วเป็นมื้อหยุดก็เลยพาพี่น้องออกมาเลาะมาย่างเบิ่งเนาะ บรรยากาศสวยๆค่ะ ตอนแรกว่าสิไปเก็บเห็ดพี่น้องมัน เก็บเห็ดมันบ่ทันออกเนาะนอกจากไปบนภูเขามื้อนี้มาดามแจ๋วก็เลยมาไกลจากบ้าน อันนี้อยู่ห่างจากเจนีวาประมาณ บ่ถึง100กิโลเมตรเด้อพี่น้องเด้อ ใกล้ๆบ่ไกลปานใดเนาะแต่ว่าบรรยากาศสวยงามอีหลีเวลาส่วนมากมาดามแจ๋วสิมาขี่มอเตอร์ไซค์สมัยบ่ทันมีน้องนีน่าเนาะ ตอนนี้มีน้องนีน่าแล้วก็เลยบ่ได้ ออกขี่มอเตอร์ไซค์ปานใดหน้านี้เนาะพี่น้อง ก็เลยพาพี่น้องเอารถมาเอาน้องนีน่ามาเที่ยวนำเปิดหูเปิดตา น้องนีน่าบอกว่าบ่ค่อยได้เที่ยวปานใดว่าซั่น มาอยู่ก็อยู่แต่บ้านแม่เอาข่อยมาขังไว้ว่าซั่นว่า บรรยากาศงามงามพี่น้อง นี่ก็เป็นชาเลสวิตงามงามพี่น้อง เป็นตาอยู่คัก มาพี่น้อง ตามมาเบิ่งบรรยากาศสวยๆนำเฮาเด้อ มาดามแจ๋วสิพาไปเบิ่งพี่น้องริมทะเลค่ะพี่น้องประเทศสวิตก็เป็นประเทศที่สวยงามประเทศหนึ่งเนาะอย่างที่ทุกคนฮู้กันดีแหละพี่น้องเบิ่งสวน อันเขาเจ้าก็งามงามอยู่ริมทะเลสาบเนาะทุกที่ก็สิมีถังขยงถังขยะให้จังซี่ล่ะพี่น้องบรรยากาศดีดีนี่ล่ะค่ะ เป็นตาอยู่คักมื้อนี้มาดามแจ๋วก็พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนำเนาะเอามาให้เบิ่งนำแต่ว่าที่แน่ๆคุณนายนี่น่ะย้านพี่น้องบ่เคยเห็นทะเลสาบ
C'est à cause de ça, regarde.
Elle a peur, oui.
Le sac.
Le sac, oui. อันบ่เคยเห็นทะเลสาบย้านคักเพิ่นอันน้ำกระเพื่อมก็ย้าน ลูกข่อยจะแม่นบ้านนอกเข้ากรุงคือกันกับข่อยคักพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้าเบิ่งโตเป็ดพี่น้อง เป็ดก็หลายๆถ้าแม่นอยู่บ้านเฮาก็สิได้ลาบแหล้วเนาะเบิ่งลอยตุ๊บปองตุ๊บปองไปพุ่นน่ะ พุ่นน่ะแม่นเบิดเด้พี่น้องดำๆอยู่ในทะเลสาบนั่นเป็ดเด้ค่ะ อาจสิแนมบ่ค่อยเห็นปานใดเนาะมื้อนี้ลมแรงพี่น้องจ๋า ลมทะเลแรงแรงเนาะมันลมแรงมันก็เลยเฮ็ดให้ อันทะเลกระเพื่อมหลายพี่น้องจริงๆแล้วน้ำใสเลย น้ำทะเล ทะเลสาบใสเลยพี่น้อง บรรยากาศสวยๆมาฝากพี่ตอนน้องด้วยค่ะพี่น้องจ๋านี่ก็เป็นบ้านของชาวสวิตเนาะ นี่ค่ะ เป็นชาเลเพิ่นงามงามอยู่ติดริมทะเลสาบเลยเมื่อกี้มาดามแจ๋วคุยกับเพิ่นเนาะเพิ่นอัน บ้านเพิ่นอยู่ริมทะเลสาบเป็นตาอยู่เนาะพี่น้องเนาะโอ้ยข้อยอยากได้เด้บ้านแบบนี้อันนั้นน้องนีน่ามาแล้วค่ะที่เพิ่นเฮ็ดดีหลายๆพี่น้องเพิ่นบอกว่าข้าวของนี่เห็นบ่คะเพิ่นให้เด้อค่ะข้าวของพวกนี้เพิ่นให้เพิ่นเอามาบริจาคคือจั่งอันช่วงโควิดบ้านเฮานี่เห็นบ่คะนี่เพิ่นบอกว่า objet à donner เพิ่นว่า soyez correct เพิ่นก็บอกเพิ่นก็อธิบายล่ะพี่น้องว่าเอาของพวกนี้ผู้ใดสิเอาก็เอาเพิ่นเอามาให้เนาะนี่ค่ะ นี่มื้อเช้าเราใส่เต็มเราว่าแต่มันเอาออกเบิดแล้วแล้วว่าคนมาเอาเบิดแล้วดีกว่าเอาถิ่มแล้วว่าแม่นอยู่พี่น้องเบิ่งเนาะถ้าบ้านเฮาก็มีคนมาเก็บเอาแล้วนี่แต่ว่าอยู่นี่ก็บ่มีก็มีคนมาเอาอยู่พี่น้องอือฮึนี่บ้านเพิ่นงามงามพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งเนาะเบิ่งไอเดียบ้านเพิ่นเพิ่นขอเพิ่นแหละขออนุญาตถ่ายเพิ่นแหละเพิ่นบอกว่าให้ถ่ายได้เพิ่นว่ามาดามแจ๋วถามเพิ่นว่าหั่นบ้านเลางามงามเออแถมเจ้าของบ้านใจดีอีกต่างหากพี่น้องเบิ่งเป็นตาอยู่เนาะบ้านเพิ่นค่ะ สวยงามแถมใจดีเอาข้าวของมาให้คนแบบบริจาคหั้นนะดีกว่าถิ่มในถังขยะพี่น้องนี่เพิ่นก็เขียนบอกว่าผู้ใดสิเอาอิหยังก็เอาไปเด้อว่าซั่นว่าใจดีอีหลีพี่น้องอือฮึเจ้าน่ารักอือฮึค่ะ เอามาย่างต่อกับมาดามแจ๋วพาไปเบิ่งอิหยังหลายๆอย่างในสวิตเนาะนี่ค่ะ ดีแต่ว่าคนสวิตเขาเจ้าบ่ค่อยraciste บ่ค่อยอิหยังก็เขาเอิ้นบ่เหยียดคนเอเชียบ่เหยียดคนผิวดำบ่เหยียดอิหยังจั่งซี้นะพี่น้องน่ารักอยู่ค่ะ เบิ่งทะเลสาบพี่น้องข้อยละออนซอนเบิ่งอันบรรยากาศมันดีเนาะค่ะ มาดามแจ๋วก็บ่ค่อยได้เที่ยวพี่น้องช่วงนี้ก็ออกมาเที่ยวแหน่จักหน่อยมื้อพักผ่อนเนาะมื้อวันหยุดก็ได้เลาะแหน่จักหน่อยเลาะลองถ้าช่วงหาเห็ดก็สิเข้าป่าล่ะพี่น้องแต่ว่าช่วงนี้มันบ่ได้เห็ดพรขึ้นมาดามแจ๋วก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศสวยๆของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก่อนเที่ยวนำกันนี่ชื่อว่าทะเลสาบลักดือชูเนาะพี่น้องเนาะเอามาย่างนำกันอือฮึเบิ่งบรรยากาศสวยๆนำกันจ้ะพี่น้องจ๋าก็เป็นโต๊ะให้คนมานั่งกินข้าวเฮ็ดปิกนิกพี่น้องในต่างประเทศส่วนมากก็สิมีจั่งซี้ล่ะเขาเจ้าก็สิเฮ็ดโต๊ะเฮ็ดหยังจั่งซี้ไว้เพื่อให้คนมาเฮ็ดอันมาปิกนิกเนาะริมทะเลสาบพี่น้องนี่หน้าร้อนวันเสาร์วันอาทิตย์คนก็มาเฮ็ดมีฮอดเตาปิ้งย่างให้พี่น้องนี่เบิ่งเอาแดดคือสะท้อนคักแท้นี่เขาเจ้ามีเตาปิ้งย่างให้ถ้าเราสิมาเฮ็ดเรามาย่างหยังกินนี่พี่น้องเขาเจ้าก็สิมีเฮ็ดไว้ให้เนาะนี่เป็นเตาปิ้งย่างแล้วก็สิมีโต๊ะให้ค่ะ เพราะว่าคนสวิตเขาเจ้าสิมักธรรมชาติพี่น้องแล้วก็สิมีถังขยะให้นำพร้อมนี่ค่ะพี่น้องเป็นโต๊ะแบบนี้สำหรับคนที่มานั่งกินข้าวมาปิกนิกกันดีเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งค่ะโต๊ะเขาเจ้าก็เฮ็ดดีดีเด้พี่น้องไม้เขาเจ้าหลายเนาะไม้สนไม้ต้นสนเด้นี่พี่น้องท่อนใหญ่ๆเฮ็ดเป็นถ้าเป็นโต๊ะไอเดียดีอีหลีพี่น้องค่ะ บรรยากาศก็ดีนำเที่ยวนำกันมื้อนี้พี่น้องจ๋าหม้องนี้ก็เป็นอัน สำหรับลงเรือเล่นสกีสกีน้ำพี่น้องค่ะ บรรยากาศดีดี น้ำโอ้ย เป็นตาเล่นค่ะพี่น้องแต่ว่าเล่นบ่ได้เด้อค่ะ10องศามื้อนี้ <laughs> อย่างหนาว ผู้ใดลงเล่นก็หดเบิดนั่นล่ะพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศสุดยอดข่อยมักคักพี่น้อง อยู่ริมทะเลเนาะริมทะเลก็มีวิวเขาฝั่งพุ่นพี่น้องเบิ่งอย่างสวยเลย คุณนายย้านเด้พี่น้อง <laughs> นี่ คุณนายยังย้านอยู่นี่น่าย้านว่าซั่น <laughs> ย้านทะเลสาบเห็นคลื่นลูกข่อยบ่เคยเห็นคลื่นพี่น้องลูกข่อยมาจากทุ่งไร่ทุ่งนา <laughs> บรรยากาศดีค่ะพี่น้องนี่น่ามาเที่ยวทะเลพี่น้องเห็นน้ำย้านย้าน <laughs> บรรยากาศดีค่ะพี่น้อง เห็นเป็ดมันสิไล่เป็ดติล่ะมันไล่มันบ่ทันติมันลงน้ำบ่ได้ หนาวก็หนาว บรรยากาศ สุดยอดเลยค่ะทิวเขากับน้ำทะเลงามงามสวิต บรรยากาศสุดยอดพี่น้องแต่ว่าหนาวสุดขีดคือกันค่ะ ตอนนี้อยู่ประมาณ12องศาเด้อค่ะ เพราะว่ามันอยู่เทิงภูเขาแล้วก็มันมี ทะเลสาบค่ะพี่น้องมันเฮ็ดให้หนาวอีหลีค่ะพี่น้องแต่ว่าก็บรรยากาศก็สวยงามค่ะพี่น้องจ้าเอามาเลาะนำกันเด้อมื้อนี้เด้อลูกข่อยเห็นเป็ด ปกติอยู่บ้านก็ไล่กินไก่นะไล่กัดไก่ มาตานี้เห็นเป็ด โอ้ ยสิโดดน้ำลงไปน้ำก็เย็นๆ
Je la lâche ou pas? Je sais pas si c'est bien la lâche.
Je sais pas. Non, il faut pas parce que c'est pas nager. อย่าปล่อยอย่าปล่อยเด้ปล่อยมันลงไปเอาอีหลีเด้มันแฮ่ง
Ils savent tous nager.
Les chiens
Oui.
แต่ว่ามันหนาว
C'est automatique.
มันหนาวมันหนาวไม่ปล่อยปล่อยไม่ได้ มันหนาว เดี๋ยวลงไปมันนั่น
Elle est complètement.
โอ้ยข่อยนายพี่น้อง
Allez, viens.
<laughs> หาเรื่องแล้วญาติข่อยพี่น้องปล่อยนี่น่ะ เออ นี่น่ะว่าสิ เห็นเป็ดพี่น้อง ก็อยากลงไปใน น้ำมันสิ
Tu restes ici.
reste จั่งใดแต่คนมันมักเนาะนี่น่ะเนาะ สิลงไปเอาเป็ดได้พี่น้องเบิ่ง <laughs> ค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็มาดามแจ๋วก็เอาคลิปมาฝากส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเอาพาน้องนีน่ามาเที่ยว มื้อวันหยุด <laughs> เปิดหูเปิดตาค่ะ ขี้ดื้อคัก
Tu restes ici. Non.
นีน่าเนาะ
Stop.
Arrête
Viens là. Stop.
ค่ะสำหรับมื้อนี้มาดามแจ๋วก็ลาไปก่อนเนาะพี่น้องเอาคลิปบรรยากาศสวยๆของประเทศสวิตเซอร์แลนด์มาฝากกันค่ะพบพ้อกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้าเด้ออยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนจ้า สวัสดีค่ะ